สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็ผมจะมาโฟกัสนะครับในเรื่องมุมมองของคุณ อีกอนฟอนนะครับเกอร์เยสนะครับจากมัตเตอร์ฮอร์นโกสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งผมได้ทำคลิปนะสองคลิป ก่อนหน้านี้ไปแล้วคือคลิปที่ชื่อว่าท่านเป็นนักลงทุนที่กำลังจะติดกับดักหรือไม่นะครับเหมือนทหารที่เดินทัพเข้าสู่กับดักของนักยุทธศาสตร์ทางการทหารนะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญท่านนี้นะครับได้เขียนบทความที่น่าสนใจ ไว้นะครับประเมินสถานการณ์ไว้ว่าเปรียบเทียบกับการต่อสู้ของนายพลฮานิบาลนะครับกับ โรมันในปี สองร้อยสิบเจ็ด ก่อนคริสตกาลนะครับซึ่งเขาได้วิเคราะห์การลงทุนของโลกนะว่าอยู่ในขอบหรือปากทางของการถูกจับโดยกับดักฮานิบาลนั่นเองนะครับซึ่งน่าสนใจ ซึ่งถามว่าฮานิบาลคือใครนะนายพลฮานิบาลนะก็เป็นนักยุทธศาสตร์เป็นนักยุทธวิธี นะและเป็นนายพลท่านหนึ่งนะทางการทหารที่ยิ่งใหญ่นะครับในประวัติศาสตร์นะเขาเป็นเจ้าแห่งยุทธศาสตร์นะแล้วก็เป็นคือเขามีความสามารถนะครับในการวางแผนนะที่จะนำศัตรูเนี่ยเข้าสู่ความพ่ายแพ้นะครับ เหมือนกับดักนั้นเนี่ยซึ่งบรรดานักลงทุนกำลังถูกนำเข้าไปสู่เขาบอกในความคล้ายคลึงกันมากกับยุทธศาสตร์ของฮันนิบาล ในชัยชนะของเขานะเหนือโรมันนะครับที่ทะเลสาบชื่อว่าทัสมินนะครับในปี สองร้อยสิบเจ็ดนะก่อนคริสตกาลนะครับใครต้องการฟังละเอียดนะก็ลองไปดู search ดูนะครับไปค้นดูนะในสองคลิปนั้น นะครับโดยที่นายพลฮันนิบาลเนี่ยนะเขาก็มียุทธวิธีนะยุทธศาสตร์ในการล่อลวงทหารเยอรมันเนี่ยนะเข้าไปจัดการนะเข้าไปติดกับดักของเขานะโดยที่เขาเข้าไปปิดล้อมนะมีการ ปิดกั้นอย่างไรนะครับนะมีการเอาทหารม้าไปซุ่มโจมตีนะบนเนินเขาอย่างไรนะใครสนใจนะครับก็ลองเข้าไป ดูนะครับในคลิปนะที่ผมทำออกมาซึ่งมันยาวนะมันยาวบางทีเกือบยี่สิบนาทีเลยนะครับนะมีบางมีคลิปหนึ่งเนี่ยผมเลยมาโฟกัสบางจุดให้ฟังนะครับส่วนเนื้อหารายละเอียดถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้ ผลสรุปก็คือนะครับกับดักของนายพลฮันนิบาลเนี่ยทำให้พวกโรมันเนี่ยมากกว่า หมื่นห้าพัน นายเนี่ยนะต้องสังเวยชีวิตนะครับและถูกจับเป็นเชลยนะหมื่นนายในความพ่ายแพ้แห่งหายนะในครั้งนั้นนะครับ คำถามก็คือว่านะครับนะอะไรที่นายพลฮันนิบาลเนี่ยจะทำกับโลกปัจจุบันนะมันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันเกี่ยวกับการถูกนำเข้าไปสู่กับดักที่ร้ายแรงถึงชีวิตนะโดยปราศจากนะครับ ความเขาเรียกโดยปราศจากแม้เพียงแค่ความระมัดระวังนั่นเองนะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองดูคลิปนั้นนะ คลิปนี้ผมจะมาพูดกันต่อนะครับถึงนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยนะกำลังถูกดึงเข้าสู่กับดักฮันนิบาลนะก่อนที่ตลาดจะเกิดระเบิดออกอย่างรุนแรงนะครับร่วงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อปรับใหม่นะซึ่งผมอาจจะเรียกว่า the burst เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยนะก็มาพูดถึงว่า คุณ อีกอนวอนเกอร์เยสนะครับก็พูดถึงความแตกต่างนะครับอย่างสังเกตเห็นได้ชัดเจนที่สุดระหว่างยุคของบารอนนะเขาเรียกบาเขาเรียกว่า robber baron นะบารอนนักปล้นของศตวรรษที่ สิบเก้า และบรรดานักลงทุนในทุกวันนี้ก็คือว่าความมั่งคั่งของพวกเขาเนี่ยถูกวัดอย่างไร เขาบอก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับมูลค่าต่างๆเนี่ยมันเป็นไปอย่างอนุรักษ์และราคาต่อรายได้นะที่เขาเรียกว่า price to earning ratio เนี่ยนะครับสำหรับพวกบริษัทใหญ่ๆนะต่างๆเนี่ยนะ จะเป็นไปตามปกติธรรมดาที่จะต่ำกว่า สิบ นะครับแต่พอมาในยุคนี้นะครับ Amazon นะมี price to earning ratio เนี่ยนะครับเกินกว่า เก้าสิบ ในขณะที่ Microsoft และ Facebook เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณระดับ สามสิบ ส่วน Tesla มี price to earning ratio เนี่ยในระดับที่เรียกว่าโอ้โหสูงนะเป็น เป็นอะไรที่ประหลาดเลยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับสิ่งนั้นกล่าวได้ว่าเป็นบรรดาบริษัทขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่มีมูลค่าสูงเกินไปในขณะนี้อย่างสุดขั้วในขณะที่เขาได้ชี้ออกมาว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการใช้มูลค่าต่างๆนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับอยู่ในโลกแฟนตาซีนั่นเองนะสิ่งนี้เป็นผลที่ตามมาของการใช้นโยบายพิมพ์เงินของบรรดารัฐบาลและธนาคารกลางต่างๆเป็นยุทธศาสตร์หลักนะครับทางเศรษฐกิจเงินนี้ที่ได้ถูกเนรมิตสร้างขึ้นมาในอากาศเป็นสิ่งเดียวกันกับที่เคยใช้ในการสนับสนุนตลาดหุ้นในระหว่างวิกฤตการทางการเงินครั้งใหญ่ซึ่งเริ่มต้นในปี สองพันหก ส่วนที่ใหญ่สุดของหนี้สินขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านล้านดอลลาร์นะครับที่ถูกสร้างขึ้น นับตั้งแต่ วิกฤตการเงินครั้งใหญ่ในปี สองพันหก มันอยู่กับบรรดาธนาคารต่างๆและไม่ได้ไปสู่บรรดาผู้บริโภคหรืออุตสาหกรรม แต่อย่างสะดวกสบายนะครับที่เงินนั้นเนี่ยมันไปถึงบรรดานักลงทุนและถูกนำไปลงทุนในบรรดาตลาดสินทรัพย์ต่างๆตามที่เขาได้แสดงนะในตารางหนี้สินแล้วก็สินทรัพย์ก่อนหน้านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยบรรดาหุ้นเนี่ยถูกขับเคลื่อนนะโดยสภาพคล่องไม่ใช่การลงทุนในมูลค่าที่แท้จริงพูดอย่างย่อๆว่าสิ่งนี้คือสภาพคล่องจากฐานหนี้สินเป็นอะไรที่กำลังขับเคลื่อนสูงขึ้นของบรรดาตลาดสินทรัพย์ต่างๆมันสร้างมูลค่าที่ไม่เป็นจริงของ price to earning ratio นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ถูกหนุนด้วยการขยายตัวของอุตสาหกรรม และ การเงินนะครับนะเหมือนเช่นที่เคยเป็นมาตลอดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วนั่นเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของพวกเราในขณะนี้มันเป็นหายนะ ระบบการเงินของพวกเราเนี่ยกำลังอยู่บนหนทางเจ็บป่วยในช่วงปลายนะ ก่อนที่จะมีวิกฤตสาธารณสุขที่เริ่มต้นขึ้นนะ ภายหลังที่มันเกิดขึ้นเนี่ย การตอบสนองของรัฐบาลได้ทำให้เกิดล่มสลายอย่างฉับพลันของหลายๆภาคส่วนของเศรษฐกิจของพวกเรา แต่ถึงแม้ว่านะการหลอมละลายทั้งปวงเนี่ย นะแต่บรรดาตลาดหุ้นยังคงต่อเนื่องนะที่จะรุ่งโรจน์ไปทั่วโลก ซึ่งแสดงสิ่งนั้นนะซึ่งแสดงสิ่งนั้นว่าพวกมันกำลังถูกพยุงถูกหนุนด้วยทิศทางที่ไม่เป็นความจริง ไม่ใช่ด้วยเศรษฐกิจที่แท้จริง ความรุ่งโรจน์ไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาเลย แต่ ตามมุมมองของ ผู้เชี่ยวชาญท่านนี้นะครับ เขาบอกว่าณบางจุดในช่วง สองถึงสาม อาทิตย์หรือ สองถึงสาม เดือนข้างหน้าเนี่ย ตลาดจะระเบิดออก ก่อนการระเบิดออกนี้นักลงทุนนะครับทุกรายไม่ว่าใหญ่หรือเล็กนะผู้ซึ่งมีสภาพคล่องใดๆที่เหลืออยู่เนี่ย จะต้องถูกดูดนะเข้าไป สู่ในตลาดก่อนถึงจุดสูงสุด ดังนั้นนะครับถ้าย้อนกลับไปที่เรื่องของฮันนิบาล นะเป็นที่ซึ่งกับดักอยู่ที่นั่นทุกๆคนนะครับกำลังจะถูกดึงเข้าไปสู่บรรดาหุ้นณจุดสูงสุดของตลาดและต่อมาก็จะแบ่งนะระเบิดออก นะคุณอีกอนฟอนเกเยสอธิบายนะครับนะนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ การร่วงที่กำลังนะจะมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นนะครับการเริ่มต้นของวงรอบตลาดหมีนะซึ่งดูเหมือนจะยาวนานเป็นเวลาเกินกว่าทศวรรษนะครับ ก็เป็นอะไรอย่างง่ายนะครับที่บรรดานักลงทุนเนี่ยจะได้มองเห็นสินทรัพย์ฟองสบู่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหุ้นพันธบัตรและอสังหาริมทรัพย์เนี่ยร่วงลงเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเรียกว่า the burst นะครับ the burst เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเทอมที่แท้จริง บรรดาเทอมเหล่านี้จะถูกผูกโยงกับกำลังซื้อที่คงที่และเสถียรอย่างไรก็ตามนะฮะในวันนี้อัตราส่วนของดาวโจนส์ต่อทองคำเป็น สิบห้าต่อหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มันเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับตามที่พวกเราสามารถมองเห็นได้ในรูปนี้อัตราส่วนขึ้นสูงสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่แนวโน้มทิศทางระยะยาวในขณะนี้กำลังลดลงเป้าหมายนั้นสำหรับอัตราส่วนคือ ศูนย์จุดห้า ต่อหนึ่ง ซึ่ง บ่งชี้ว่าดาวโจนส์จะสูญเสีย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะต่อทองคำในปีข้างหน้าต่อไป แม้ว่ามีบางท่านอาจโต้แย้งว่าการลดลงระดับนี้มันเป็นไปไม่ได้นะแต่คุณอีกรนะครับ ก็บอกว่า จำสิ่งนั้นได้ไหมนะจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยดาวโจนส์ร่วงลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันใช้เวลาเกือบ ยี่สิบห้า ปีนะครับสำหรับที่มันจะฟื้นคืนตัวขึ้นมา และเมื่อพิจารณาสิ่งนั้นในขณะนี้นะสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในขณะนี้ของพวกเราเนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งแย่ลงกว่ามากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะยามที่มันมาถึงหนี้สินและมูลค่าที่สูงเกินไปของบรรดาหุ้น การลดต่ำลงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจึงไม่ใช่สิ่งที่มันจะไม่เป็นความจริงได้เลยนะครับอันนี้มุมมองนะของคุณอีกรนะครับ แล้วเขาก็ยังพูดถึงว่านะเขาก็พูดอีกครั้งหนึ่งนะตามที่เขาเน้นย้ำบ่อยครั้งนะครับว่าบรรดานะบทเรียนที่ดีที่สุดนะที่พวกเราเรียนรู้มาจากในประวัติศาสตร์ ทุกๆคนคิดว่ามันเป็นความแตกต่างในทุกวันนี้ แต่เขาสัญญาว่ามันไม่ใช่แทบทุกๆสิ่งนะที่พวกเรามีประสบการณ์ในทุกวันนี้ได้เคยเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ เขากล่าวต่อนะฮะว่าบรรดาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยกำลังชี้ไปที่จะการเกิดปรากฏขึ้นของการปรับแก้ไขตลาดอย่างรุนแรง ดังนั้นนะความร่ำรวยส่วนใหญ่ดูเหมือนจะถูกล้างออกไป ในบทถัดไปของการล่มสลาย ในขณะที่ทองคำและเงินคือ silver นะครับจะคงต่อเนื่องต่อไปที่จะมีสมรรถภาพที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ประวัติศาสตร์ยืนยันว่าหนทางที่ดีที่สุดที่จะปกป้องความมั่งคั่งของแต่ละบุคคลก็คือการถือครองเหรียญแท้จริงที่อยู่นอกระบบธนาคาร ตลาดต่างๆสามารถที่จะยังคงต่อเนื่องที่จะถูกขยายขึ้นและถูกผลักให้สูงขึ้นและสูงขึ้นด้วยหุ้นต่างๆที่มีมูลค่าสูงเกินไป แต่เล่ห์กลนั้นคือสภาพคล่องไม่สามารถเติมในช่องว่างต่างๆของตลาดไปตลอดกาลในบัดนี้นะพวกเราถูกตั้งไว้ให้เกิดการแตกหักของสัดส่วนที่พิเศษเหนือสามัญปกติด้วยการปรับตัวของตลาดซึ่งจะชะลอการวิ่งขึ้นของกำไรนับเป็นปีและในช่วงระหว่างวงรอบตลาดหมีนี้นะ อย่างแท้จริงที่สุดนะเขาบอกทุกๆคนเนี่ยจะกลายเป็นผู้แพ้หรือตามที่นักยุทธศาสตร์เตือน ว่ามันเพียงคล้ายกับฮันนิบาลที่ที่สังหารนะพวกโรมันนะตลาดหมีนะที่กำลังจะมากำลังจะสังหารบรรดานักลงทุนในการต่อสู้แห่งมหากาพย์เพียงแต่เราเฝ้ารอและดูนะครับอันนี้ผมก็โฟกัสนะสิ่งที่เป็นสาระสำคัญมาให้คือคุณอีกรเนี่ยนะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางทองคำนะเขาก็เชื่อว่าอัตราส่วนของ ดาวโจนส์ต่อทองคำเนี่ยมันอยู่อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งเพราะมันเคยเกิดขึ้นตอนเกิด correction นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ เกิด อะไรเขาเรียกอะไรฮะถ้าเราไปดูในกราฟนะครับเราจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยนะที่ทองคำนะครับนะมันยังผูกติดอยู่กับไอ้พวกเงินกระดาษเนี่ยนะครับนะการแกว่งของมันเนี่ยจะไม่ใหญ่นะแต่พอหลังจากนั้นเป็นต้นมามันแกว่งใหญ่นะเป็นผลมาจากการที่ธนาคารกลางพิมพ์เงินออกมามากๆนะครับทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยนะมี price to earning ratio เนี่ยที่สูงนะพอมันสูงมากๆสูงมากๆเนี่ยนะครับมันก็ทำให้อัตราส่วนนะครับของไอ้ตัว ดาวโจนส์ต่อทองคำเนี่ยมันเลยขยับจาก หนึ่งต่อหนึ่ง เป็น สิบห้า ต่อหนึ่ง แต่คุณอีกรนะเชื่อว่ามันจะปรับตัวครั้งใหญ่นะเกิด the burst เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิดเขาเรียกว่า correction ปรับใหญ่นะร่วงลงมากว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยอัตราส่วนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดห้า ต่อหนึ่ง ด้วยซ้ำไป อันนี้เป็นมุมมองของผู้เชี่ยวชาญทองคำนะครับ คุณอีกรฟอนเกเยสนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังก็ขอให้ทุกท่านฟังใช้สติปัญญาพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตาม และสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ